สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ กลับมาถึงบ้านก็ไปเก็บผักนะคะ เก็บผักชะอมมาแกงน้องวิวคงจะหิวข้าว
หิวข้าว
เอามากินลูก
ไม่ ไม่หิว
น้าเด็กก็มือพาวเวอร์วิวบ่
ค่อยมือวันอาทิตย์
ค่อยเธอเหรอเยอะมือค่อยเยอะมาผัด
มากินข้าวมากินข้าว
คือฮอตหมู่บ่
กินข้าวน้องดีข้าวกินข้าว
คือฮอตหมู่
เอ้ยแม่ว่าส่วนพาไป <coughs> หาซ้อน ไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้ <laughs> หาส่วนนึกเบคอนเทนต์
ไปหาเห็ดเพาะซิมันก็ได้แล้วยามนี้
เออนี่หนูไม้ออนไลน์แล้วบ่
โว้ยเข้าไปอาจจะ ไปปืดเบิด
เฮาเลยได้จ้ะ
อืม
จนบ่มีฮอตหมองเขาฮอตละก้นเอาก่อมันเมื่อนำ
ก้อยย่าง แล้วก็แกงชะอมนะคะ
ก่อนทำไมต้องบิน
ก่อหน่อไม้ก็ทบละขาวทบละคนไปนำ หน่อไม้บงหวานเท่ากับมีอ้อ
เนี่ยระเบิดน้อยหวานเท่านั้น
มีหน่อไม้บงหวานมีอ้อแล้วฝนแล้วมันถิ่มโซงถิ่มโซง
ฝุ่นมันอันนั้นเนาะ
มาแบบมือนึงแล้วก็ถิ่มไปนี่นะ มีตกอีกเลย
ดูท่าทางน้องวิวคงจะหิวข้าวเนาะ
อืม
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนาะน้องวิว นี่ก็จะ4 โมงแล้ว จะ5 โมงแล้ว
อืม
กินข้าวอิ่มแล้วก็กลับเลยบ่นี่ไม่ได้อาบน้ำเลย ต้องรีบกลับ
ต้องรีบต้องรีบ
ป้าโทรตาม
ได้ดูตังค์แล้ว
มาแม่ไอ้เปาเปา ยังไงกลับจำปาดงไหมฮะ ดูไอ้มอมแมม ไอ้มอมแมมนอนเฉยมอมแมม มอมแมม กลับไหมจำปาดงน่ะฮะ จะกลับไหมจำปาดงน่ะฮะ
อยากกลับ อยากกลับ
มื้อนั้นผัดอันอีเปาเปาจะไปอยู่ซิเลยพอพูดไปหาอีเปาเปาแม่อีเปาเปาเฮ
อืม
ไม่ได้เฮแหละมันมาลำหลัง
อืม
แหละพาเดี๋ยวหาหมามาแล้วแหละมาเห็นมันนอนโคลนอยู่พื้น
ไปลงไปหาหน่อไม้ไป แพงมันบ่ดี
แพง
ผู้มันเท่าแล้วบ่มาแม่มนะผู้หุ่นเงาะแล้วผู้ ใครมาเอ่ย
เปล่าเปล่า หม่อมแม่
นับตัง
แม่หนูส่งข่าวเหรอ
ไปหาแม่ไหมลูก สวัสดีค่ะป้าหน่อยสวัสดีค่ะ
ไปหาเมย์
ไปไหมไปกับป้าวิวไหม ไปกับป้าวิวหาแม่ไหม
ไปอย่างเดียวนะ ไปอย่างเดียวไปอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียวเลยไปอย่างเดียวเลย
ฮะ
คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย
ดู
ใส่ให้หรือยัง
ให้เจ้าเป่าเป่ากับมอมแมม ตามหลังต้อยต้อยนะคะสงสัยอยากจะไปละสิ แล้วมอมแมมอยากจะไปละสิ อุ้มหลานนะคะนี่ หลานน้อยนะคะ แม่ไป เจอเห็ดน้ำหมากหนึ่งดอก ได้เห็ดเพาะสองดอก มันคงเหลือไม่เยอะเนาะนี่ มันก็เหลือประมาณเขาเก็บไปแล้วเนาะ มันก็จะเหลือไม่เยอะ ไม่เจอเห็ดนะคะยุงเยอะมาก เจอแต่ยุง ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว พามาชมธรรมชาติสวยงามกันแล้วกันนะคะ ไม่เจอเห็ดเลยนะคะนี่ ได้เห็ดเพาะ4 ดอก เขาคงจะเก็บไปหมดแล้วล่ะเนาะ เขาคงจะเก็บไปหมดไม่มีเหลือ ถ้ามันเหลือมันก็คงจะเห็น เนาะ ถ้ามันเหลือมันก็คงจะเห็น ไม่เห็นเห็ดอะไรเลย ความจริงถ้าเห็ดออกมันก็เห็นนั่น พื้นมันก็ไม่รกนะคะ หญ้ามันก็ขึ้นเป็นหย่อมๆ เดี๋ยวให้ดูยุงนะคะนี่ เต็มตัวไปหมดเลยนะคะนี่ ไม่ได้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  ต้องใส่เสื้อแบบ มีหลายๆชั้น เนาะ เห็นไหม ยุงเกาะเต็มไปหมดเลย ต้องเอาเสื้อหนาๆ ไม่ได้ไม่ได้ มันเจาะรูหมดเลย ถ้าไม่ออกก็คือไม่ออกเนาะ หรือว่าปีนี้มันจะออกแต่เห็ดเผาะ เห็ดละโงกเห็ดอื่นไม่ออก คงจะต้องรออีกรอบหน้านะคะ ฝนมาอีกรอบนี้แหละค่ะ เนาะ โอ้ยหญ้านะเขียว เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีเลยนะคะ แบบนี้แหละชาวบ้านเขาถึงเอาวัวขึ้นเขานะคะ เพราะว่ามันเป็นทุ่งหญ้าป่าโปะป่าโล่งป่าโปร่งนะคะ มีแต่หญ้านี่แหละค่ะเนาะแล้วก็ต้นไม้ห่างๆนะคะ ต้นไม้สลับห่างๆแล้วก็มีหินเนาะ แล้วก็จะเห็ดทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะเห็ดละโงกเห็ดผึ้งอุ้ยเห็ดทุกอย่างละค่ะ มันเป็นทุ่งหญ้า สำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะ อุ้ยเห็นแล้วเขียวงามมากเลยนะคะหญ้าเนาะ เขียวงามเป็นตาอ่อนซ่อน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะ กลับดีกว่า เดี๋ยวรอให้มันออกก่อนค่อยมา เพราะว่าเห็ดเผาะเขาคงจะเก็บไปหมดแล้ว มันถึงไม่เหลือไม่หลงไม่เหลือไม่หลอ เพราะว่าเขาก็เก็บกันทุกวันเนาะ คนเข้าคนออกคนออกคนเข้า คงจะไม่รอดพ้นสายตา ตอนที่มาเก็บเห็ดละโงกกันก็มาแถวนี้แหละ อันนี้ใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ขึ้นสูง โน่นถ้าขึ้นไปสูงโน่นล่ะค่ะ อีกไกลนะคะ แม่ดามาค่ำแล้วนะคะเนาะค่ำแล้วแม่ดา แวะมาเบิง แวะมาจอบเบิง โอ้ยรูอะไรนี่ รูแง่บ่ ความจริงเข้าป่ามันต้องใส่รองเท้าบูทนะ เพราะว่าป่ามันรกเนาะ สัตว์ที่มีพิษหลายชนิดนะคะ อุ้ยหลงดีใจคิดว่าเป็นเห็ดเผาะ เห็นขาวๆเนาะ เห็นขาวๆหลงดีใจคิดว่าเป็นเห็ดเผาะ น่าจะได้สักหนึ่งหม้อแกง ไม่ได้ก็ไม่ได้เว้ย ยุงเยอะขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวยุงเยอะยุงเยอะยุงเยอะ